สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มีฟืมเฉพาะแผ่น สี่สิบลบยาวร้อยสองเซนมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ ฟืมเฉพาะแผ่นงามๆของทางร้านแม่บุญหลายฟืมทองเด้อค่ะ สี่สิบลบยาวร้อยสองเซนเป็นแผ่นฟืมทอผ้าไหมค่ะ สนใจกระทักแชทสอบถามได้เด้อค่ะสำหรับฟืมเฉพาะแผ่นค่ะก็มีสินค้าพร้อมส่งค่ะ ฟืมเฉพาะแผ่นงามๆค่ะ เป็นฟันเลดแท้อย่างดีบ่ดำบ่ขึ้นสนิมเด้อค่ะ ชมค่ะ นี่คือสี่สิบโลบยาวร้อยสองเซนค่ะงามๆค่ะ เฉพาะแผ่นค่ะ เป็นฟันเลดแท้อย่างดีบ่ดำบ่ขึ้นสนิมเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติม หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้เด้อค่ะ สำหรับฟืมเฉพาะแผ่นสี่สิบลบยาวร้อยสองเซนก็มีสินค้าพร้อมส่งค่ะ